สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง กับ YouTube ช่องหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆ แบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นๆทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด ซับสไครบ์ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ บริษัท DCON โปรดักต์จำกัดก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้วยทุนจดทะเบียน สี่สิบ ล้านบาท เพื่อประกอบธุรกิจผลิตและจัดจำหน่าย แผ่นพื้นและเสาเข็ม คอนกรีตอัดแรง ภายใต้ตราสินค้า DCON โดยได้ก่อสร้างโรงงานแผ่นพื้นที่ อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ในเดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ผลิตภัณฑ์แผ่นพื้นคอนกรีตอัดแรง โดยมีกำลังการผลิตรวมวันละ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ตารางเมตรภายในเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับใบรับรองระบบบริหารคุณภาพมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์สอง จาก เอส จี เอส สำหรับแผ่นพื้นคอนกรีตอัดแรง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในเดือนสิงหาคมได้รับใบรับรองระบบบริหารคุณภาพมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่งต่อสองพัน จาก เอส จี เอส สำหรับแผ่นพื้นและเสาเข็มคอนกรีตอัดแรง ในเดือนกันยายนได้ขยายแท่นผลิตเสาเข็ม รวมเป็นกำลังการผลิตวันละ เก้าพัน เมตร ในเดือนพฤศจิกายนได้ขยายแท่นผลิตแผ่นพื้น รวมเป็นกำลังการผลิตวันละ หกพันหกร้อย ตารางเมตร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เพิ่มทุนจดทะเบียนอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท รวมทุนจดทะเบียนเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บริษัทได้แปรสภาพเป็นบริษัทมหาชน โดยมีทุนจดทะเบียน สองร้อย ล้านบาท วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บริษัทได้รับอนุมัติเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียน ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในเดือนพฤษภาคม ได้สร้างโรงงานผลิตคอนกรีตมวลเบาขึ้น โดยสร้างห่างจากโรงงานผลิตแผ่นพื้นและเสาเข็มเดิม ประมาณ สอง กิโลเมตร ในเดือนกรกฎาคมได้ลงทุนสร้างบ้านจัดสรร โครงการบ้านอรดาบ้านดีเบอร์ ห้า บ้านประหยัดพลังงาน ในเดือนตุลาคมได้ลงทุนขยายโรงงานบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดร่มโพโปรดักต์ เพื่อผลิตคอนกรีตมวลเบา ซี แอล ซี สำหรับตลาดในภาคเหนือ ในเดือนธันวาคมได้ลงนามในสัญญาสั่งซื้อและว่าจ้างพัฒนาระบบ อี อาร์ พี เพื่อนำมาใช้บริหารงานภายในบริษัท ปี สองห้าสี่เก้า บริษัทได้ขยายโรงงานผลิตไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของภาคใต้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในเดือนสิงหาคมได้รับใบรับรองระบบบริหารคุณภาพมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่งต่อสองพันแปด จาก เอส จี เอส ทั้งระบบ ปัจจุบันได้ขยายโรงงานจนมีกำลังการผลิตแผ่นพื้นทองเรียบและเสาเข็มสำหรับบ้านพักอาศัยที่ทันสมัย และมีกำลังการผลิตสูงสุดในประเทศบนพื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่ในเขตอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี จากการรวบรวมประสบการณ์ยาวนานกว่าทศวรรษของผู้บริหาร มีการปรับปรุงและพัฒนาเครื่องจักรให้ทันสมัย และยกระดับมาตรฐานการผลิตอย่างต่อเนื่อง เมื่อบวกกับเจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการยึดมั่นคุณภาพเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด ทำให้ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของบริษัท DCON ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ในงานก่อสร้างทุกรูปแบบ สามารถตอบสนองความต้องการได้อย่างหลากหลาย ตรงตามความต้องการของลูกค้า อาทิ งานก่อสร้างอาคารเรียนสำนักงานทาวน์เฮาส์และบ้านพักอาศัยทั่วไป รวมถึงอพาร์ตเมนต์และคอนโดมิเนียม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้พัฒนาและออกสินค้าใหม่คือเสาคาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในเดือนมีนาคม ได้ทำการเปิดตัวขายโครงการ ดี ซี โอ ราชพฤกษ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริษัทได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จ SET Award of Honor ด้านผลการดำเนินงานดีเด่น Outstanding Company Performance Award ซึ่งจัดขึ้นโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในเดือนมกราคมบริษัทได้ทำการเลี้ยงขอบคุณลูกค้าและฉลองครบรอบ สิบเจ็ด ปี DCON พร้อมเปิดตัวบล็อก ซี แอล ซี รุ่นใหม่ขนาด ยี่สิบ เซนติเมตร เป็นบล็อกสุขภาพต่อต้านเชื้อราที่มากับความชื้น และป้องกันความร้อนที่เข้ามาในตัวบ้าน ในเดือนกุมภาพันธ์ได้เริ่มก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่ที่จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดระยอง เพื่อรองรับความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ในเดือนเมษายนบริษัทอรดาจำกัดเปิดตัวโครงการคอนโด ดีซีโอ งามวงวาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริษัทได้เพิ่มทุนจดทะเบียนจากเดิม สองร้อยห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่น บาท เป็น สองร้อยสี่สิบหกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท เพื่อรองรับการออกใบสำคัญแสดงสิทธิที่จะซื้อหุ้นสามัญของบริษัท DCON โปรดักต์จำกัดมหาชน เพื่อเสนอขายให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมตามสัดส่วนการถือหุ้น โดยไม่คิดมูลค่าในอัตราส่วน ห้า หุ้นสามัญต่อใบสำคัญแสดงสิทธิหนึ่งหน่วย ในเดือนธันวาคมบริษัทได้รับรางวัล Forbes Asia S Best Under a Billion สองพันสิบ สี่ ในด้านผลประกอบการดีเด่นจากนิตยสารฟอร์บซึ่งรางวัลดังกล่าว ได้มีการจัดอันดับบริษัทในภูมิภาคเอเชีย สองร้อย บริษัท โดยมีบริษัทไทยได้รับรางวัล เก้า บริษัทจาก สองร้อย บริษัท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเดือนมกราคมมีมติในที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ให้เปลี่ยนแปลงมูลค่าที่ตราไว้จากเดิม หนึ่ง บาทเปลี่ยนเป็น สิบ สตางค์ เพื่อให้ปริมาณหุ้นของบริษัทมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และเป็นการเพิ่มสภาพคล่องของจำนวนหุ้นที่จะซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ และอนุมัติให้ออกใบสำคัญแสดงสิทธิที่จะซื้อหุ้นสามัญของบริษัท โดยจะจัดสรรให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมตามสัดส่วนการถือหุ้น อีกทั้งอนุมัติให้เพิ่มทุนจดทะเบียนของบริษัท จากทุนจดทะเบียนเดิม สองร้อยสี่สิบหกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท เป็น สองร้อยแปดสิบห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน บาท ในเดือนกันยายนได้รับรางวัลสถานประกอบการปลอดภัย จังหวัดลพบุรี ในเดือนตุลาคมบริษัทอรดาจำกัดเปิดตัวโครงการ DCON ภัยไร้มรัตนาธิเบศร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีมติของที่ประชุม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีมติของที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น ครั้งที่ สองทับสองห้าห้าแปด อนุมัติเพิ่มทุนจำทะเบียนอีก สอง สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้าล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า หุ้น มูลค่าที่ตราไว้ สิบ สตางค์โดยออกหุ้นสามัญจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบแปด หุ้นเสนอขายผู้ถือหุ้นเดิมในราคา สี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น และออกเป็นหุ้นสามัญจำนวน สามร้อยสี่สิบเก้าล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หุ้น เพื่อรองรับสิทธิของผู้ถือหุ้นใบสำคัญแสดงสิทธิ DCON ดับเบิลยู หนึ่ง และ DCON ดับเบิลยู สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเดือนมกราคม ได้รับเงินจากการจำหน่ายหุ้นเพิ่มทุนให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมครบถ้วน ตามที่ได้รับอนุมัติไว้จากการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น ครั้งที่ สองทับสองห้าห้าแปด เป็นจำนวนเงินรวม เก้าร้อยหกสิบสองจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท ในเดือนตุลาคมได้จดทะเบียนเพิ่มทุนบริษัท DCON แพเนลจำกัด จาก หนึ่ง ล้านบาทเป็น ห้า ล้านบาท โดยบริษัทถือหุ้นร้อยละ สี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัทได้รับการรับรองระบบบริหารคุณภาพมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า จาก เอส จี เอส ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ในเดือนพฤศจิกายนได้จัดตั้งบริษัท ดี เอส ซี Product จำกัด บริษัทถือหุ้นร้อยละ เจ็ดสิบ ทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านบาท ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายผนังสำเร็จรูป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในเดือนมีนาคมได้เปิดขายคอนโดมิเนียม โครงการ DCON โพไรมอรัตนาธิเบศร์ นอกจากนี้ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ฮอลโลคอ ณ โรงงาน DCON ลพบุรีและบริษัทร่มโพโปรดักต์จำกัด ที่ลำพูน และพัฒนาผลิตภัณฑ์แผ่นรั้วสำเร็จรูป รุ่นจัมโบ้ เพื่อการติดตั้งที่รวดเร็วณโรงงาน DCON ลพบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัท ดี เอส ซี โปรดักต์จำกัด เริ่มปรับปรุงโครงสร้างอาคารโรงงาน และติดตั้งเครื่องจักรจากประเทศเยอรมนี เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ผนังและพื้นคอนกรีตสำเร็จรูป นอกจากนี้ได้พัฒนาและออกสินค้าใหม่ คือเสาเข็มหกเหลี่ยมกลวง และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ DCON Product ด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอแก่เพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ